เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อยมา พบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับแนวทาง แนวทางเลือก แนวทางเลือกหวยฮานอยเนาะ เป็นไงกันบ้างครับ เป็นจังไดกันบ้างได้กันบ่ครับผมได้กันบ่ มักกันบ่เมื่อวานนี่ถูกกันบ่ครับได้กันแน่บ่ ที่บอกว่าให้กลับหัวน้ำเด้อ สองหก ได้ศูนย์หกเนาะ กลับหัวน้ำเด้อครับมาศูนย์เก้าอยู่ครับเนาะ กลับเป็นศูนย์เก้าแต่มันก็มาให้ครับ มันก็โอเคนะมาให้อยู่นะครับผมกับแนวทางหัวเลขหวยฮานอยของเฮา เฮาก็มาลุ้นกันมื้อนี้ต่อครับผม เข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าเข้ามาหลายงวดสำหรับคนตามนะสำหรับคนที่ไม่กลับก็ เสียดายนำเด้อครับผม เสียดายด้วยครับ เฮาบ่การันตีนะว่ามันจะมาตรงๆบ่ซื้อเลขก็ต้องกลับกันทุกคนแหละครับผม ซื้อเลขก็ต้องกลับนะครับ เพราะความเสียดายที่ว่ามันจะมาตรงกันเลยบ่ได้นั่นบ่ครับผม เอาละครับผมมันตอนนี้ยุ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะครับ มาต่อครับ บ่แล้วเป็นติดธุระมาใหม่ มาใหม่กับหวยฮานอยเฮา อากาศก็ร้อนมาก อากาศก็ร้อนหลายครับผม เป็นยังไงบ้างมาต่อกันเลยครับกับหวยฮานอยเฮา ลมลมมาแล้วลมอยู่ใต้ต้นบักชมพู่ ลมมาให้น้อยๆแล้วผมก็ยาว ขี้ให้ บักขี้ให้ใหญ่ มาลงให้คือเก่าครับกับแนวทาง หวยฮานอยเรา ประจำมาหมู่บ้านนี้ครับผม หวยฮานอยหมู่บ้าน ฮานอยหมู่บ้านนี้ออก พิเศษเจ็ดสามสามล่างออกเก้าศูนย์เขาเนาะเขาเก้าศูนย์เฮาให้ตัวกันไว้ถ้าเขาแล้วก็หยุดครับก็ต้องไปต่อสายรูดกับเขาสายเจาะกับเขานะครับหมู่ว่านนี่ ก็โอเคครับเขาตั้งแต่น้อยแรก สายเจาะ สายรูดเข้าหมด ให้กันไว้ มาจริงครับมาจริง ตัวกันเฮาตัวโตกลับกลับหัวหัวกลับ ส่วนฮานอยปกติออกหกศูนย์หนึ่ง ล่างออกหกศูนย์เข้าครับ ถ้าผู้ใดบ่กลับ ซื้อหวยต้องกลับนำเด้อครับผม เฮาก็เลยอาจจะช็อกช็อก การไม่กลับเนาะ ซื้อหวยบ่กลับ อาจจะช็อกไปหน่อยแต่กับเขาครับเขาเขา ก่อนอื่นต้องเว้ากันไว้ก่อน เขาห้าน้อยแรกแล้วขอร้องกันเลยให้หยุด ต้องหยุดนะครับผมไม่ต้องมาหลายหวยหรอกครับ โลภมากเขาว่าจะลาภหาย เด้อครับเอาเท่าที่ได้กับพ่อครับเขาแล้วก็หยุดพ่อครับ วี พี ออกสองห้าห้า ล่างออกห้าสามไม่เข้าครับไม่มีเนาะแต่ก็โอเคครับข่าวสองน้อยมือนี้ ข่าวสองน้อยหมู่ว่านมาฮานอยวันนี้ครับ ฮานอย ประจำงวดวันที่ยี่สิบแปด มีนาวันอาทิตย์จัดไปครับผม ตัวเด่นครับสายลูดสายวิ่งสองครับ คำนวณได้สองมือนี่ เราลุ้นกันวันพระด้วยแต่ว่าได้สองนะ โหเลขต่ำด้วยนะ มันจะใช่ไหมเนี่ย สองครับ ลูดสองวิ่งสองตัวเน้นครับสองหก สองเจ็ดเน้นตัวแดงสองหกสองเจ็ดสองหกอย่าลืมสองเก้าด้วยนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ ขอร้องไว้ มันคำนวณได้หกมันก็เลยต้อง บอกว่าให้กลับน้ำครับ สองหก สองเจ็ดอย่าลืมสองเก้า สองจับคู่ครับสองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่งจับคู่ สองหกสองเก้า สองหกสองเจ็ด สองศูนย์สองหนึ่งจัดไปครับวิ่งวิ่งสองลูดสอง วิ่งสองลูดสองจัดไปมักบ่มือนี่เฮากะมารอลุ้นกันตอนแรกครับ ว่าจะเป็นหมูเป็นจา หวั่นใจทุกวันมันเข้ามาตลอดขนาดนี้ครับมา เด่น สอง กับหก เด่นสองกับหก หกจับคู่ครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่งหกเจ็ด มักบ่ มักบ่ครับแนวทางมือนี้ จัดไปครับผมถ้ามักกะ ต้อง จัดเนาะถ้ามัก ซื้อเลขก็ต้องกลับน้ำเลยครับ อย่าลืมแล้วก็เข้าแล้วก็ขอร้องให้หยุด สายเจาะ ก็จัดไปครับสิบตัวสายลูดก็ สองมือนี้ฟันธงไปที่สองครับ มา ตัวกันครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์จัดไปครับผมสิบตัวเจาะ อย่าลืมกันตัวเดียวคือสองเก้าเนาะ เพราะว่ามันคำนวณได้สองหกมันก็ยานมากลับหัวกันอีกครับ วันพระ ผู้ใดทำบุญให้กะขอบคุณหลายๆแต่ผู้ใดคิดฮอด ที่ยังทำบุญส่งมากกะขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดสนับสนุนช่องก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับผม มาจับสามตัวครับ สามตัว เจ็ดสองหก ศูนย์สองหก หนึ่งสองเจ็ด ตัวสุดท้ายครับ ศูนย์สองเจ็ด จัดไปครับผม กับแนวทาง เป็นเพียงแนวทางเลือกให้ท่านผู้ชมนะครับผมแนวทางเลือกอีกช่องทางหนึ่ง ฝากให้กำลังใจครับผม ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม กะเดี๋ยว ก็ ส่งมาส่งคลิปกันแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้กะขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับผม มาหามาโชว์ความน่ารักอ้าวสามจี มัมจี มาหาหน่อยแล้วนะ ให้ชัยชมความน่ารักกันนะครับผม มาเอฟอัปเดตจำจี มันห่อนนะครับห่อนห่อนมากเปิดพัดลมไว้ให้อยู่ครับ ดีนะที่รัฐบาลช่วยโควิด พัดลมอันไฟเขาก็ยังบ่ได้เสียหลายครับ ฟักทอง ทำหน้าดีๆหน่อยลูก ทำหน้าให้มันน่ารักหน่อย ทำจี ปวด ว่าจะปล่อยออกข้างนอกแล้วล่ะนี่ เปิดโอกาสให้เขาใช้ชีวิตธรรมชาติ เดี๋ยว อาจจะได้ปล่อยสักวันสองวันนี่แหละครับผม อันนี้เห็นหอยห้อนนอนห่อนๆกันไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ฟักทองขอบคุณนะครับ